ฟิวฟิวขวานะฟิวฟิวทางขวานะ โหส่งต่ำดิจะงัดทำไม ส่งต่ำดิภูจะงัดทำไมล่ะลูก มันเล่นยากก่อนเออตามเลยก่อนตามเลย เยี่ยม
โอ
ฟิว้
ย
หลุดตีนอีกแล้ว
ดอมี ดอมี
เอาไอ้สินปล่อยเขามา ออกแล้วนะกว้างเยอะเลย สวยบอล สินอย่ามัวมัดที่ว่าเขาเล่นอยู่ไอ้สิน เยี่ยมสิน เฮ้ยว่างเลย อุ้ยเก่าช่วยมึง เฮ้ยช่วยสินตามหน่อยก่อน เขาหลุดมาสองสามตัวเลยล่ะ ฟิวมึงเตะแรงๆหน่อยดิฟิว เตะเหมือนเตะไม่เป็นเลย สินใช้ตีนให้ตรงหน่อยดิสินจะเตะทิ้งเดียวลูกจ่ายออกบอลได้ลูก ฟิวขวาฟิวฟิวจะมาในฟิวรอทางขวาที่ฟิวขวาครับ มองบอลด้วยที่ไงโอ้โหขว้าง โอเคโอเค มึงกลัวบอลเจ็บไว้ฟิวเตะแม่ง
อืม
ยัดไปเลยลูก ก่อนก่อนไม่ไปรอหน้าประตูละก่อนก่อนมารออะไรนี่เราไม่รอหน้าประตูเรา ไอ้ก่อนนะบอลไอ้ก่อนนะ โอ้ยมึงขว้างให้ใครวะ ไอ้ก่อนอยู่อย่างว่างเรียบร้อย มองมันสิว่างอะบอลไอ้ก่อนก็ว่างนะเยอะแยะนะโอ้โห หยองสองจริง
โอ้ย ถ้าเรายิงเขาได้เขาก็ตกไปกับเรา
คือแค่เสมอเขาก็ตกแล้วเขาต้องชนะเราอย่างเดียว
โอ้ย
หน้าพี่ภูว่า แรงเกินก่อนเอาใหม่ลูกเอาใหม่ สวย โอ้สวยบอลสวยสวยเนี่ยแต่ฟุกก็รู้ฟุก สวยสวย ก่อนตามเบอร์แปดหน่อยศีลดอกคนที่ศีลจะเหนื่อย อย่าเอื่อยลูก เอาไอ้ก้อนปล่อยมาอีกแล้ว ศีลดูสิไหลส่งคนนี่ศีล หืมจับ เยี่ยม สวยศีลเดี๋ยว ช่วยกันลูกช่วยกัน
โอ้ยโทษเนาะ
ช่วยกัน ศีลตามไปลูกเยี่ยม เอาดิศีล ศีลเล่าโอ้ยสวย
โอ้ย
โอ้โห สวยฟิวไปเลี้ยง ฝืนหน่อยเออลบ
สินเลยคนแล้วสิ
เยี่ยมศีลโอ้ยเข้าทาง ศีลเยี่ยมศีล บอลบอลมาคว้างไปหน้าประตูเลยมันเบี้ยวมันจับไม่ได้มันจะได้เด้งไปนู่นมั่ง ก่อน เอาใหม่ลูกใหม่สู้หน่อย เฟียวตัวหลังเฟียว เออช่วยศิลในโลกศิลมันคนเดียวไม่เอาไม่ไหว เยี่ยม ไปเลี้ยงไป เยี่ยมโอ้ศิลเจ๋วว่าขวาซ้ายเว้ย
มันพยายามใช้ค่ะ
เยี่ยมเออ เดี๋ยวศิลตามหน่อยศิลเบอร์เจ็ด เขาเล่นแล้วไม่มองบอลเลย เขาส่งมายังเดินมาอยู่เลยอะ เฮ้ยไม่บังเขาแล้ว เยี่ยมศิล เออ เยี่ยมบอลสวยบอล
เชียร์แก้ว
บอลตามเลย ไม่เอาเลยวะ สวยฟิว ช่วยกันหน่อยลูก
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอลไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโพเอาใหม่ลูกเอาใหม่ บอลหน้าบังบอลทำไมนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไม่ตรงเลยเอาใหม่ลูกไม่เป็นไร ลูกเดียวเสียเล่นไป จะมาปล่อยเขาไม่ได้หนูต้องช่วยตามหน่อย เร็วออกเร็ว เดี๋ยวมอนไปแทนฟิวเด้อมอน ฟิวไม่ได้เลยว่ะ เดี๋ยวไอ้สินเดี๋ยวหย่องก็ไปแทนสินก็ได้ครึ่งหลัง
หนึ่งนาทีแล้วครับ
เดี๋ยวครึ่งหลังก็ได้หย่องก็ไปแทนสิน คนเดียวเลยนะ ให้มึงวิ่ง
โอ้ยยิงไม่ได้อะ
เยี่ยมฟิล ไม่ตามไม่กล้าเอาบอล เอาดูดูวิ่งก็ยังจะหันหนีอีก กลัวจริงเลยนะลูกบอลไง เล่นแล้วกลัวบอลได้ไงล่ะก่อน
โหลดตายตาย ตาย มามา
เฮ้ย โอ้แต่สวยก่อนเอาหน่อยก่อน ไปไปไปช่วยกัน หยองเฝ้าคนนึง มันเอาไม่ได้อะบอลเอ้ยมันขว้างให้เขาอะ บอลขว้างให้เพื่อนเล่นได้หน่อยดิบอลเหมือนขว้างทิ้งเลยว่ะ หยองแรงนะหยอง ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่บอลไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมอนเอาใหม่ลูกไม่เป็นไรเอาสักโลนึงไป สู้เขาหน่อย มอนตามไม่สุดสิมอนมาอีกแล้วนะ ก่อนอยู่ หยองจับเล่นได้อะลูก มาจะสวนอย่างเดียวเลยอะ
นะคู่นี้เป็นคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ปีชาย คู่ต่อไปเป็น ยี่สิบสอง สิบเอ็ด ปีชาย โรงเรียนบึงพี่ไก่ กับโรงเรียนวัดคูยางนะครับ แต่คาดว่าน่าจะกลับไปแล้ว ยังอยู่ไหมครับ โรงเรียนบึงพี่ไก่ อ๋อ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่แต่ว่าโรงเรียนวัดคูยาง
เออเออเอออีกแล้วนะอีกแล้วอ่ะ
นะถ้าโรงเรียนวัดคูยางไม่อยู่ก็ได้บายนะครับชนะบายไปแล้วก็
อ่าแล้วก็จะเลื่อน
คู่สุดท้ายคือ
เอาไม่ตามมาแล้วลูกเอ้ยปล่อยเขาเล่นอีกแล้ว
คู่ที่ยี่สิบสามนะครับ ทองลานพัฒนาเจอกับอบจกำแพงเพชรนะครับ
มอนตามถึงหน่อยมอน เขาไปได้หมดเลยเนี่ย ยากก่อน มอนมองคนมอนเออสวยดู นิดเดียวก่อนนิดเดียวสวยสวย มอนเอาหน่อยมอนจะกลับบ้านนอนแล้ว เอาหน่อยลูก ก่อนเราช้ากว่าเขาก่อนแต่เขาก็ถึงแล้ว สวย เยี่ยมบอลสุดยอดบอล ตามหน่อยมอนดูคนหน่อยมอนนะนะปล่อยเขาอีกแล้วนะ เยี่ยมหยองแข็งแกร่งเลยลูก มอนแย่ ก่อนคมๆหน่อยที่จ่ายเหมือนเตะทิ้งเลยลูกเอ้ย บอลแต่บอลคมๆหน่อยดิโอ้โห มีคิดหลอกเลยอะ รับ น่ะ ไม่เป็นไรบอลไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้วมันจับไม่อยู่สวยสวยบอลออกสวยแล้ว มอนเบอร์เจ็ดมอน เอาอีกแล้ว หยองอีกแล้วหยองหลุดเขาหลุดมาอีกแล้ว
มึงถ่ายตอนเดินมาพี่
เอาให้ถึงหยองสู้หน่อยลูก โอ้มองบอลดิผู
หนึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้ยน่าน่าคนคอยจะหลบมันจะโดนอย่างนั้นนะ อย่างเงี้ยนะคอยจะหลบอะโดนเต็มเลยเห็นป่ะคนคอยจะหลบคนไม่เอาบอลมันไปอย่างนั้น
เดินเต็มเบ้าหน้า
ปล่อยทำไมวะ มาเร็ว มันเอาหน่อยมัน
ไอ้เหี้ยน้องกัดทะลุถุงเท้ากู
เดี๋ยวกูพาไปเย็บหน้ามา
บ้าน่าตกใจมาก
มาสวยมัน มันไม่ตามเลยว่ะ
เกือบสวย
สวยมันโอ้เยี่ยมมันเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหัวชัวร์ที่ลูกไปไม่ได้
เฮ้ยมึงจะถ่ายกูทำไม
ไหลให้น้องได้ เยี่ยมมันสวยมากลูกเนี้ย ดูคนนะลูก โอ้ยมันออกแล้ว สวยยังโอ้โหไม่จับกันละพี่
โอ๊ย
สวยบอลเอาไม่ตามเอาละ แล้วคอยแต่บนแต่ว่าเขา
ย้ายเขา ย้ายเขางาน ย้ายเขางาน
โอ้เยี่ยมบอลมันออกสวยมันนะมันไปเออนั่นเล่นได้โอ้เยี่ยมมัน โอ้สวยลูก มันเยี่ยมสวยสวยมันเล่นได้มาเล่นได้ลูกช่วยกันได้อยู่มัน มันส่งสวยเล่นได้มันจะแกล้งหอบอ่ะ ไม่ได้ยินเขาเลย ตามเลยโบ ขอโทษกันไหมลูกเออไม่เป็นไร เออ สวยบอลไป อืมบอลตามมา แรงลูก
กูลืมแม่เยอะนาง
ไอ้ฟิวฟิวไปไปทำก่อนไปก่อนด้วย นอนหงาย เล่นเยอะเกินเปล่า หงายคอไว้ เล่นดีนะส่งได้ดีหลายทีเลยนะ แกเกี้ยว ไปเหรอแม่ แย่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  โอ้เยี่ยมบอลยังไม่มองเลย ยังมองหน่อยลูก มันเตะอย่างเดียวเลยเว้ย สิมดูมันเล่นดีว่ามันเตะอย่างเดียวเลยสิ หันทางไหนก็เตะไปทางนั้นนะ เฮ้ยเราแข่งหน่อยที่เราไม่ตื้อเขาเลยฮะเราปล่อยเขาเล่นอย่างเดียวเลยวะ โหเสียก็ช่วยกันตามแย่งหน่อยสิลูกปล่อยเขาเล่นอย่างเดียวเลยเราอะไอ้ฟิวก็ได้ ฟิวแกโอ้มัน แรงมันสวยมันสวยแล้วมัน แรงไปหน่อยลูกสวยสวย แรงไปหน่อย ดีแล้วลูก มันเอาเยี่ยม โอ้แรงอยู่ว่ะ สวยมันสวยหน่อยเดียวหน่อยเดียว แรงไปหน่อยมันสวยแล้วลูกมันเบอร์เจ็ดนะ เอามัน โอ้เยี่ยมบอลไป มันมองก่อนได้ลูกสวยไอ้ฟิวโย เขาไวกว่าเราเยอะเลยวะ ไปไม่ทันตีนเขาเลย ฟิวใส่ เยี่ยมฟิว โอ้โหเป็นแผงเลยแล้วไปเร็วเร็วสวย โอ้โหหยุดทำอะไรล่ะครับ เราช้ากว่าเขาลูกหยุดก็เสร็จเขาสิ ฟิวไปรอหน้าเลยฟิว ตามหยองเออเราได้แล้ว หยองไอ้ภูหยองคนเดียวไอ้ภูถึงหน้า ยิงแม่งเลยเออ หน่อยนึงลูกหมดแล้ววันหน่อยนึง โอ้โห มอนเอ้ยเตะดูทางหน่อยลูก เตะหน่อยเตะเอาหน่อยเตะเอาหน่อย สวยยัง หยองเยี่ยมไหมหยองเล่นดีมากเอาไป เออเพื่อ เพื่อให้เพื่ออะไร เออไม่เป็นไรเรายังได้สักลูกนึงไม่เป็นไร